อย่าใช้มือพี่มินดา ใครตัดโค้ง3อันก่อนชนะอ่ะเร็ว
หลุด
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมหันษาท้าสนุก
เป็นยังไงเป็นยังไง
นี่
โอ้โหวันนี้ให้ป้าป๋าเล่นด้วยใช่ไหม
ใช่ ไอ้นี่ค่ะ
ต้องช่วยเชอรี่ออกมาทำ
ต้องเป่าค่ะ
เป่าใช่ไหมเป่าแล้วทำไงคะ
แล้วก็คาบไปวางตรงนู้นค่ะ
อ๋อคาบเสร็จแล้วไปวางในกระมังนี้ใช่ไหม
ใช่
ฐานที่2ทำอะไรคะ
ตากกันลูกอันนี้นะคะ
ตักลูกบอลใช่ไหม
เอาไปอยู่ในกระถางนี้
กี่ลูกต้องได้กี่ลูก
โอเคคนละกี่ลูกคะคนละกี่ลูกคะ
ค่ะ 3 ลูก
โอเคค่ะ
และไปด่านสุดท้าย
สามลูกเสร็จแล้วก็มาปุ๊บ
ใครครบ3 ลูกก่อนคนนั้นชนะเนอะ
นี่
แล้วก็มาต่อด่านที่สามเลย
เกมสุดท้ายทำไงทำไงคะ
ต้องเปียกตัวไปทั้งตัวเลย
ก็คือเจาะลูกโป่งที่มีน้ำกับแป้ง
ให้ได้แป้ง1ลูกแล้วก็ให้ได้น้ำ1ลูกโอเคไหม
หนูกำลังเล่นอยู่
ใครชนะก่อน ใครครบก่อนคนนั้นชนะโอเคปะ
ใครฉัน ใช่แล้วก็ไปจับฉลากว่าจะได้ของขวัญอะไรค่ะ
โอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
1 2 3ไปอุ้ย
2
ไปอย่าเป่าใส่ลูก
อ๋อฮะ เย้
ไปอะดิจานมาเลยเอามิดาแล้วมิดา มิดาลูกที่2แล้ว อย่าใช้มือพี่มิดา
ตาสามแล้ว ไงต่อ
ในเขาดูหน้าปาก อันที่2เอาช้อนตัก
เอาไปแล้วนะ
ใครตัดโค้ง3อันก่อนชนะอ่ะเร็ว1พี่มิดาแล้ว2
พี่มิดา2แล้ว
อ่ะพี่มิดา3แล้วอ่ะป้าป้า3 แล้ว
พี่มิดา เสร็จแล้ว
อ่ะโอเคอันนี้นี่ค่ะเกมที่3นะคะนี่ในที่คาดผม
มิดา ใส่ครับผมเลย
ใช่จะมีเข็มอยู่ตรงนี้นะคะ
ระวังนะ
ใครเจาะได้ น้ำ1อันแล้วก็แป้ง1 อันคนนั้นชนะ
แม่ดูป่ะ
แต่ดูป่ะ
หนูไปล้างหน้ามาแล้ว เพราะว่าให้ป่าเริ่มก่อน
สองครับ
อ้าวพี่มินดาแพ้เหรอ จับไปพร้อมกันเลยเหรออุ้ยอ้าว พี่มินดาเจาะเลย อุ้ย ป่าเขาเอาน้ำอันนึงอ่ะ
อีกน้ำหนึ่งเหรอ
แป้งหมดแล้วพี่มินดาอดแป้งแล้วนะ ป่าฟังเลย พี่มินดากลัวลูกโป่งเหรอลูก ให้ป่าทำแทนให้ป่าทำแทน
ป่า
ยอมแพ้ใช่ไหม
ไม่หนูไม่ยอมแต่ขอเอาอะไรก็ได้มาอุดหูหนูไว้เถิด
เข้าหู
เอามือไงเอามือไง
เอาอะไรอุดหูให้หนูได้แล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ได้ อะเอาแป้งไปอุดเฮ้ย
ฮะ อ่ะ1 2 3ไป
ไม่
ให้ป่า
เอ
ยอมแพ้ใช่ไหม
ไม่
มินดาขยับไม้ใกล้สิคะ
มาหนึ่งสองฟ้าปากคุณหลุดเออ
เปียก
เห็นไหมแค่นี้เองเอาเราอีกลูกเดียวชนเลยตู้สีเขียวอันนู้น
มันจะโดนได้ไงมินดาอยู่คนละประเทศเลย
เอาก็คุณแม่ไม่เอาบอก
มันจะถึงได้ไงล่ะ
จบ
ลูกสุดท้าย1 2 3
ไอ อยู่ไหนเข็มอยู่ไหนเนี่ย
เข็มอยู่ไหน
หนึ่งสองสาม
มิลินมาช่วยลุ้นเร็ว โอ้
เห็นจะน่ากลัวเลย
เย้ สรุปใครเป็นคนชนะคะกรรมการ
กรรมการ
ใครได้รางวัลที่1คะเอ้ารางวัลที่1ต้องเหรียญทองนะคะคุณ
โอ้โห
เอาถูก
ทำไมกรรมการถึงให้เหรียญทองล่ะครับ
เหรียญทองต้องให้ใครคะ
ยังไม่มีบอก
อ๋อยังไม่ได้บอกเลย
เอ้า <laughs> ต้องให้ใครคะ ใส่ให้ด้วยค่ะ เย้
เย้
แล้วใครได้เหรียญทองเหรียญเงินคะ
โอ้โห
โอ้โหพี่มินดา เย
เหรียญทอง้แดง
แล้วเหรียญทองแดงเป็นของใครคะ
ของกรรมการเหรอ
กรรมการเขาไม่แข่ง
กรรมการเขาไม่แข่งแล้วนี่ของใครให้แม่ได้ไหม ให้แม่ได้ไหมโอเคโอเค
นี
ดู
จับฉลาก
่
เรียบร้อยมีจับฉลากด้วยอ่ะ
อาจจะฉลากอะไรอ่ะ
เขย่าก่อน
กรรมการ
เอาตอนนั่งก็เลย
ให้ใครจับก่อนให้ใครจับก่อน
ให้พี่แม่จับก่อน
ให้มินดากลับก่อนเหรอ
เขาที่หนึ่งได้เลยคะ
เป๊ปซี่แต่ว่าเป๊ปซี่ควรกินเยอะไม่ได้แม่บอกว่ากินเป๊ปซี่กินด้วยกัน
โอเค พี่มินดาได้รางวัลที่
หนึ่ง
เย้ น้องมิลินไปเอามาให้เลย
เอากรรมการให้หน่อย
นี่เลยค่ะแค่แดง
แล้ว
รางวัลที่2แล้วคะต้องจับไหม กรรมการระวังลื่นนะคะ
พี่พอ
แค่แด
โอ้ขอบคุณคร
งเยั
บค้ลิปนี้เท่านี้ก่อนเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
บ๊ายบายลองทำกันดูนะเพื่อนๆบาย
บ๊ายบาย
รถบอก
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ